สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาทำ ซุปหมักมี่นะครับหรือว่าซุปขนุนเนาะภาษากลางเรียกว่าขนุนนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ผมนำไปต้มแล้วนะครับมันก็จะเปื่อยๆส่วนผสมก็จะมีแค่นี้นะครับก็จะมีขนุนนะครับหรือว่าบักมี่เนาะ มีปลาทูทอดนะครับหนึ่งตัว ในนี้ก็จะมีต้นหอมผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชี มีพริกป่นครับ อันนี้มีกระเทียมหัวหอมแล้วก็รากผักชีนะ ผงนัวครับถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ ขาดไม่ได้เลยนะครับคือน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ แล้วก็น้ำปลานะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของการ ต้ม ขนุนเราก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแบบนี้นะเพื่อนๆก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือไปประมาณนี้นะ ใส่แบบนี้นะให้มันน้ำมันเดือดนะแล้วก็ใส่ลงไปนะครับอันนี้คือเทคนิคของการที่ว่าพอเราต้มขึ้นมาแล้วนะครับขนุนของเรามันจะไม่ดำเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ ขนุนของเราลงไปนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้มไว้จนอ่ามันเปื่อยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะ ครับเพื่อนๆพอเราต้มตัวอ่าขนุนของเรามาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ลองเปิดดูนะ เราก็ใช้ไม้หรืออะไรก็ได้นะครับจิ้มดู เนี่ยถ้ามัน จิ้มได้แบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ นี่ สีไม่ดำนะ แล้วก็ เปื่อยกำลังดีเลยนะครับ ครับเพื่อนๆพอเราได้ขนุนของเราแล้วเนาะเราก็นำมาล้างอีกรอบหนึ่งนะ เปิดน้ำใส่หม้อไว้เลยนะครับแล้วก็เทตรงนี้ลงไปเลย ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เปื่อยดีมากเลย ประมาณนี้นะครับ มาครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะใส่ตัวเนื้อปลาทูลงไปเลยนะ ใช้หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นตามด้วยพริกป่นนะ อันนี้ผมใช้หนึ่งช้อน เพื่อนๆ ถ้าชอบเผ็ดมากก็เพิ่มได้เลยนะครับ ตามด้วยอ่ากระเทียมหัวหอมแล้วก็รากผักชีนะ อันนี้ผมไม่ได้เอาไปคั่วนะ ก็ตำแบบนี้เลยนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ อันนี้ไม่ฟิกเนาะ ผมทำแบบนี้นะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็โขลกให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะความละเอียดนะครับ เราจะมาปรุงรสกันเลยนะ อันนี้ผมจะใช้ผงอ่า ผงนัวนะครับ ลงไปผงชูรสเนาะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ แค่นี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปรุงเค็มเยอะ จากนั้นตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ อันนี้เราจะปรุงก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเราจะมาทำการซุปกันโอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ขนุนของเราลงไปเลยทำการตำเลยนะครับ อืมหอมมาก แล้วก็ชิมดู อืม อร่อย ผมขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะ สุดท้ายแล้วก็จะใส่ตัว ผักชีแล้วก็ต้นหอมผักชีใบเลื่อยเนาะลงไป รอบนึง เสร็จแล้วครับ อืม น่ากินไหม ใครไม่ใครยังไม่เคยอ่าทำกินนะครับ ก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ เป็นอาหารของภาคอีสานเนาะที่ว่าก็รู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าก็หาทานยากนิดนึงแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วครับเพื่อนซุปขนุนหรือว่าซุปบักมี่นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ ทำง่ายๆนะครับ อร่อยมากๆ